วันนี้เราก็มาเปิดกาชาหลังจากที่ไม่ได้อัดคลิปนานตอนนี้ซื้อไมค์ใหม่มาแล้ว เสียงอาจจะแปลกใหม่ใช่ไหมกว่าเดิมเสียงแปลกใหม่กว่าเดิม
ใช่
ก็คือเสียงเหี้ยขึ้น
ใช่ เสียงแบบนี่ใครครับเนี่ย
ใช่ แวบแรกมานี่งง <chuckles>
<laughs> งงอ่ะวันนี้มัน
เอาว่ะ
นี่
มี rate up ตัวอื่นด้วยเหรอเนี่ย
ใช่
โอ้
จบละ
มีนโปเลียน
ไอ้เหี้ย นโปเลียนนี่กูได้มาแล้ว ได้มา เอ็ม พี สอง แล้วนะ
มีตู้อื่นอีกไหมอันนี้ตู้เติมใช่ไหมอันนี้คือ
<chuckles> แต่ก็ดีนะ ใช่เติม
การันตี
กดที่ตัวเดียวเหรอหรือว่าไง
กดหนึ่งเพชรมั้ง
กดแบบเติมอะแบบเติมอะ
เพชรเติมหนึ่งเม็ดเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาทำอย่างนี้แล้วเหรอ
ใช่ ใช่ ทำงี้เลยเว้ย
ใช่
เฮ้ยดีอะ
เนี่ยมีกดข้างล่างด้วย
ใช่
เอ๊ะแต่แต่ถ้า เจ พี อ่านไม่ออกไม่ได้เล่นนะ
เอาล่ะเพื่อน ใช้ใจเอา
ใช่ใช่
แล้วเราจะเริ่มจากตรงไหนดีวะ
ตั๋วนี่ <laughs>
เอ้ยมันต้องประเดิมสิบเมตรก่อนเอ้ยสิบเอ็ดไอ้สามสิบเมตรก่อนเลยคลิปจบเร็วอะได้เลยอะ
อาสามสิบก็ได้ สามสิบก็ได้เอาไปเลย
เออมันไปสามสิบเม็ดเลย
เออ
แต่นโปเลียนนี่กูก็ชอบ
ไม่โหลด
เฮ้ย
เก็บไว้นะ ชอบเสี่ยงใช้
Wi-Fi อาจจะดีใครจะไปรู้
เออ มาเลย
เซอร์แวนตัวแรกเลยมา อาร์เชอร์ไม่ใช่
มาเจอ
มันต้องเป็น class assassin
อืม โอ้ นี่ไงตัวหน้า
assassin
โอ้
ตู้ <chuckles> ตัวหน้าตู้
ตรงเลท
<chuckles> ตรงเรต
ตรงเลท
ตรงเลยใช่ไหม
<laughs> เฮ้ย โอ้โฮ แอบ แอบโหลด เฮ้ย ไม่ได้โหลดเลยผม
หรือ โอซี
อื้อฮือ
อี
ซี อี
ซากุระ
นี่
หรือ ซี อี อีกแล้วเกาหัวยิกๆแล้วพอ
ปวดหัวเลยอะ
เฮ้ยซี อีใหม่ด้วย
เย้
โอ้ ซี อี อีกแล้ว ซีอี สี่ดาวเยอะจังวะ
อืม
จบแล้ว มันจบลงแล้วไป
เฮ้ยพี่เราต้องเชื่อมั่นเว้ย <chuckles>
ว่าไตพังแน่นอนใช่ไหม
<chuckles> แหลกสลายไปเลย เออ เฮ้ย โอ้
มันได้ไปแล้วแหละ แต่มันยังไม่ขึ้นปลดล็อกมาไงขึ้นแม่น ซีอี
อีเฮ้ย <chuckles> เวเวอร์
สี่ดาวอีกแล้วเหรอ
สงสัยจังว่าจะมี
ปาดเหงื่อปาดเหงื่อซีอีสี่ดาวอีกแล้ว
จะมีสิ่งนั้นไหมนะเธอ <chuckles> สงสัยยังจะมีสิ่งนั้นหรือเปล่านะ
นี่ เออ ไม่ค่อยได้ใช้ดวงกับเกมกาชาแล้วมันเป็นอย่างนี้นี่
เฮ้ยโอ้ อืม
เจ็บอย่างนี้นี่เองเกลือ
ใช้ดวงไปเยอะหมดแล้ว ผมใช้ในเกม Genshin ไปหมดแล้ว ไม่เหลือไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไม่เหลือ
เฮ้ยเซเบอร์
เฮ้ยโอ้ Saber
ไม่เอาไม่ช็อต
ไม่ ไม่เหลือทั้งดวงไม่เหลือทั้งการันตีไง
ใช่ Satoshi
เฮ้ย กูรอตู้ท่านไรเดนอยู่
แล้ว
เดี๋ยวกูเก็บเพชร เดี๋ยวกูเปิดเป็นคลิปด้วย เป็นไงล่ะ
<chuckles>
เอาว่ะมีการ spoil คลิปไหม
นี่สปอยล์คลิปในอนาคตเลย
น่าจะอีกนานน่ะอีกนาน ไม่ไวขนาดนั้นหรอก
เฮ้ยเฮ้ยกระตุกกระตุก
กระตุกเลย มีเต้าหู้
ไม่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 
เฮ้ยโอ้โฮไรเดอร์
ไรเดอร์
อือ
<laughs> ช็อตนี่กู กู กูปวดท้องเลยอ้า
<laughs>
ไปโรคไตกำเริบ
ของผมเจอไอ้นี่เว้ย Assassin เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ๆ ๆนาน ๆ ๆ ๆ อันนี้นาน
เฮ้ยเฮ้ยนานละอ่ะโหซี
เฮ้ยโอ้ซี อี อื
ไอ้เหี้ยซี
อ
จินจี
อร่อยเลย <chuckles>
นี่ไง
เฮ้ย ดี
ซี อีสี่ดาวหนึ่งสองสามแต่ละไอแต่เลทถูกต้องใช่ไหมเออ
เออ
ใช่ ตรงไปตัวแรกเลย
อ่า
<chuckles> มาถึงตัวแรกตู้ออกเลย <chuckles> มา ต่อไปก็
เลทถูกต้อง สำเนาถูกต้อง
Let's go
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ๆ
เฮ้ยโอ้โห
ๆ นาน
เน็ตกูไปแล้ว
นานมาก
เน็ตกูไปแล้ว
นานมาก เฮ้ย นานมาก
ไม่ไม่ไม่มันต้องโหลดมันต้อง loading หน้าตู้ไอ้ไอ้อันนั้นไม่นับดิ
อ้าว ไม่นับเหรอ
ไม่นับไม่นับ
โอ้โฮ โหลดนานมาก ซีอี
โอ้โห ซี อี ใหม่ห้าดาว
อุ๊ย ใบใหม่ อือ
เอาไปเลย
ปัดชวิง
นี่ไงหมุนติ้วเลย ทำอะไรได้เอ่ย บัตเตอร์ บวกแปด แล้วก็อ่ะ ยังไงวะ เพิ่มบัตเฮ้ย แล้วเพิ่ม ทีพีอีกเอ็นพี
เอ็มพีห้าสิบเลย
อีกห้าสิบ ไอ้เหี้ย ที พี แก กูติดพินเซตมา
เออ แล้วกด ต่อได้เลยพี่
เอ้ยมันกดต่อได้เลยอีกหนึ่ง
ใช่ กดตรงนี้ได้เลยเว้ย
เอาว่า
แจ๋วจัด เราไม่ต้องไปออกมาเลย เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย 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 แอบ แอบ เฮ้ยอี
เฮ้ย
จี้เลย
นี่ไง
ไร
เลย
อาเธอร์
อาเจอ
อาเธอร์ เฮ้ย โอ้ไม่ใช่ตัวหน้าตู้
โตมะ
แบบว่า ทำอาหาร
โตโตโตมะอันนั้นโตมะ
เฮ้ย เดี๋ยวนี้มันมีเอาแต้มไอ้นี่ไปอัพ skill เสริมอีกใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่
ถ้าจำไม่ผิด
ใช่
ใช่ มีอาร์ม
โอ้โห ซี อี อีกแล้ว แต่ แต่ แต่ซี
เฮ้ย
อี ห้าดาวมาใบแรกมัน มัน มันก็รู้สึกเจ็บแล้วนะ
<chuckles>
มันไม่น่ามีตัวอะไรโผล่ที่น่าจะเป็น สิ่งที่ดีโผล่มา มาแลนเชอร์
โอ้ <chuckles> สกิป สกิป
skip เลย
เฟ เฟดนะฮะก็อะไรนะมันมากี่ปีแล้วนะเฟดอ่ะห้าปีแล้วใช่ไหม
ใช่เห็นเขาว่าอีก
ปีเปล่า
จบลอสเบลห้าก็จบเนื้อเรื่องแล้วนี่
หกหกหกเขาบอกจบหก
หกเออหกละ
หกปีหกปี ฉลอง หก ปี
ไอ้อะ ไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัยเขาก็ไม่มีเพดานกาชาให้นะฮะ
ใช่ ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
อ้า
เออ <laughs>
มันมันต้องได้เต้าหู้ดิ
โหเวทอัญเชิญ
เต้าหู้ใช่ไหมเตอร์เต้าหู้
เออมันต้องได้บอโคโตฟูเลย
เฮ้ย เฮ้ย มัน เมื่อกี้มันนานอยู่นะ หรือกูคิดไปเอง
ไม่ได้เห็นวงลุงวงทองใน้เฟสนานแล้ว
ไอ เฮ้ยแอคเตอร์
ถ้าช็อตนี่มันจะเป็นตัวอะไรเนาะไปได้นอกจากน้องหนังสือกับน้องไอ้นั่นนะ
เออ เป็น <unintelligible> มาแล้ว
เฮ้ย
อื ม
โอ้โนเออ
โอ้ซี อี เฮ้ย ใบใหม่แล้ววะ
ใหม่ดิ
นี่ไง
ทำอะไรได้วะ
อ่ะ ลองอ่านก่อนมาก
โอ้ ดูดดาวกับอะไรอีกอาร์ตอีก
เนี่ย
แปดเปอร์เซ็นต์
มา
เฮ้ย มีวงทองไหมไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
แอบนานหน่อยๆนะ
ช็อตไหมนะ
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
What the fuck
เอาเอา
อาเธอร์อาเธอร์
ไอเชอร์ไม่
โอ
โอ้หน้าตู้หน้าตู้
้ ตรง
อาตู้เฮ้ย
หน้าตู้
สำเนาถูกต้องตัว
มาดีมาดี
มาดีมาดีเออมาดี
นะ
เออมันมันเริ่มตรงเหลงแล้ว
อืม ไอ้เหี้ย กูกูกูได้ทุกตัวยกเว้น
ใช่ต้องเลทต้องเลท
ตัวหลักหน้าตู้อะ
ああ、
กรีด <laughs>
おめえが俺のマスターか。
กูเคยอยากได้นะตัวเนี้ย
ふぬけた
แค่
ยังไง
面してんな。
เคย
เข้ามาหาพี่แล้วในวันนี้
มันเท่
กันดั้ม
まあいいや、
ดีนะเว้ย
アッシュバッターマンだ。
กันดั้ม
กันดั้ม
戦いに行くぞ。ついてこい。
ในสุด
เฮ้ยนี่ไง
นี่ไงสองครั้งดับเบิล
เปิดสิบครั้ง คาเคโนจิโนจิซึ
<laughs> หมุนเลย
คาถาอัญเชิญ
อาเชิญเต้าหู้ออกมา
นี่ไงเต้าหู้ไม่ใช่มั้ง
เต้าหู้อะไรเรา มันสามสามเส้นมันก็ไม่ใช่เต้าหู้สิ
ไอ้แคสเซิล เออ
นี่เชียร์เต้าหู้อยู่แล้วล่ะ
เกี่ยวเต้าหู้ขนาดนั้นเลย
ใช่
มึงชอบแช่งกูให้เจอเต้า
คงไม่มีตัวคุยคนหนึ่งออกมา
เฮ้ยแต่คำสาป assassin มึงไม่ให้กูหน่อยอะ
ฮะไม่รู้เลยไม่ได้เล่นนานมันไม่มาแล้วมั้ง
เดี๋ยวจะอยู่ <chuckles> จะอยู่กับพี่ตลอดไป <chuckles>
เฮ้ยกดอะไรวะสำ
เจอกันหลอนเลย Assassin
กูกดผิดนั่นไง
มันมีครั้งหนึ่งอ่ะผม
まだ見ていく？
ผมเคยแช่งไอ้ไปอ่ะแล้วมันก็ได้
ううん、
assassin สีทองอ่ะสามสี่รอบอ่ะ
私。
กรีดร้องเลยกูได้กรีดร้องหมดแล้ว <laughs>
ฮึ เฮ้ยมีโหลดนิดนึงเฮ้ยโหลดโหลดโหลด
อืม เฮ้ยโหลดโหลดโหลดแล้วโหลดโหลดโหลดนานมาก
loading เดอ ไม่ นโปเลียนเปล่าวะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
มาแล้วใครเอ่ยนั่นคืออ้าว
นี่ ไง เฮ้ยเอาเฮ้ยใช่ป่าวะ
สำเราถูกต้องตัว
แต่
โอ้อยากอยากได้เหรอนี่ก็จัดให้
หน้าตู้ ไม่กูแค่เคยอยากได้ไม่เอาแล้วไม่ต้องมา
นี่สมใจอยากไอพีสอง
เอาไป เอาไปเลย
เอาไปเลยไอ้เตอร์
เอาไปเลยเอาไป
ไอ้
เอาไปได้เลย
ดี
เฮ้ย assassin ช็อตไหมโอ้
โอ้แอสซิน
ไม่
ไอ
โห
ชอบ
<chuckles>
นานๆทีจะเจอ assassin นะโอ้โห
ใช่
รู้สึกชื่นมื่นหัวใจมากโอ้โหสีสีดาว
โอ้ สี่ดาว
เออ
มาไปต่อ
เฮ้ยเฮ้ย
ดิเพนเซ
เอ้ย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 อ๋อ
เอ้ย
เต้าหู้เหรอไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่บอกเวทบอกเวท
วงเวทวงเวท เฮ้ยเต้าหู้
เอ้ย เอ้ยแต่มันเป็น assassin นี่มันก็ต้องเกี่ยวกับลอบสังหารดิถ้า ซี อี เกี่ยวกับลอบสังหารก็ออกมาน่าจะ
ใช่ <chuckles> แต่
ได้
skill มันไม่ต้องสังหารเลยนะเว้ยพี่ที่ดูมา
ไรเดอร์ไรเดอร์ชูลา
skill skill ไอ้ตัวใหม่ที่มันไม่รอบสังหารเลยนะที่ที่เห็นนะ
<laughs>
<chuckles> แม่งยิงชิบหายผมจะกระทืบซ้ำเลย
มันเป็น sup มันเป็น sup แอสสาย assassin เลยนะเว้ย
<chuckles> แต่มันไม่ใช่รอบสังหารแล้วไงมันหลุดคำว่ารอบสังหารไปไกลแล้ว
Archer อีกแล้ว
เฮ้ย Archer เฮ้ยไม่ช็อตเอา <chuckles>
ตาช็อตนี่กูกลัวนโปเลียนมากเลยนโปเลียนมัน Archer ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด
<chuckles> ใช่ Archer แต่ว่ามันก็ผมว่าก็ดีอยู่นะใช้ก็บันเทิงดี skill ก็ ให้ตีเพิ่มตีหมูเลย
ไล่เดออีกแล้ว
เฮ้ยไรเดอร์ นี่ โอ้ตัวอะไรวะเนี่ย
ตัวฆ่าตัวตายเหมือนไอ้นั่นมังสเตล่าถ้าจำไม่ผิดอะ
ตัวอะไรกัน <chuckles> เดี๋ยวนะ ช่วงนี้โอลิมปิกที่เขาโอตาคุออกมาเยอะมาก
โอ้ย
<chuckles>
มันโหลดอะไรวะ
เมื่อกี้ไง
ตัว ตัวแรก <laughs>
ไม่ตัวแรกมันได้ไปแล้วไงมันก็ต้องไม่โหลดแล้วดิ
เออ ไง
โอ้โหแคตเตอร์
ไง แกเตอร์
ไม่
วัดชวิง
ย่อยเป็นหนึดเขียวให้หมด
ทำไมมันมาบ่อยแต่ว่าคนเนี้ยตัวเนี้ย
เออ
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย โอ้
อ่าใช่อีกแล้ว
Archer รัว ๆเลย
เฮ้ยอย่าช็อตนะกูกลัว หวาดกลัว
<laughs> หวาดกลัว
หวาดกลัว
ไอ้เหี้ย ตอนนี้คือไปเปิดตัว ตัวรองผมไปนั่งเปิดเล่นอยู่เว้ย
แล้วมันโหลดอะไรอ่ะ
แม่งแม่งช็อตมา มัน มันเนี่ยมันหมุนมา แล้วผมก็ เฮ้ย โอเค หมุนมาสีทอง เออ อ้าวเหี้ย Saber ได้ Saber มาจริง
ไม่ไง
ๆ ด้วย Archeria Pendragon ไอ้สัส <chuckles>
ตรงนี้ skip ได้ดี
เออ มาเลย ไอ้หนึ่ง
โอ้ skip เลยนี่ Excalibur
เส้นโอ๊ย ดาบเลย Arteria <laughs> มึงพูดถึง Arteria ไปดาบแม่งโผล่
มีแววแล้วมีแววแล้วมีแววได้แล้วเฮ้ย นานๆแปลก
นั่น อุ๊ย สาม เส้น นี่ไง
ปึ๊บแคสเตอร์
ๆแกเออ
เออ
มา
เออ โอ้โฮ ชนเผ่าเอดูบาบู
ไอ้แคสเตอร์ที่ถือมีดอ่ะ
<laughs> แกเตอร์ถือมีดใช่ไหม
มันเริ่มมาแล้วไงแคสเตอร์ที่ถือมีดเนี่ย แล้ว assassin
ไอ้อาร์เจอร์ที่ถือดาบเหรอ
assassin ถือปืนอ่ะ
<laughs> ไอ้เหี้ย
ไอ้ไลเดอร์ชิวะ
<chuckles> นึกถึงไอ้ตัวเออ
อะไรนะชิกามารุใช่ไหม
พี่ต้อยตอนที่ผมเปิดตัวรองเว้ยพี่ ผมเปิดอะ
อุชิวากะมารุใช่ป่าวะ
Assassin ช็อตเว้ย <chuckles>
ใช่ใช่ใช่
น่าจะใช่ เออ พี่ต้อย พี่ต้อย ตอนผมเปิดตัวรองผมได้ตัว Assassin ช็อตเว้ย แล้วมันก็ออกมาเป็น เอ่อ Jack the Ripper ครับ
หนูแจ็ค
กูนั่ง sad เลย <chuckles> แต่ก็ดีนะแต่ก็
เฮ้ยหนู
sad อยู่เหมือนกัน
หนูแจ็คมันตัว limit ไม่ใช่เหรอวะ
ไม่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 ได้ตัว limit เป็นตัวปกติไม่ได้ล็อก story ด้วย
อ๋อ โอเค
ใช่ แม่งอยู่ดีแม่งออกมาแล้วแบบ
ไม่ก็ไม่เคยหลุดเจอไง
<chuckles> กูเจอมาแล้วไง
นี่ไงเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเจอนี่ไงใช่ไหม
หลุดมาในตู้ Assassin ด้วยกูแบบ <laughs> ฮาจิบัง
ไอ้เหี้ยฮาจิมังเหรอ
<chuckles> เศร้า
เฮ้ยอันนี้
เฮ้ยเตอร์เต้าหู้ไม่ออกเลยว่ะ
มันมีอะไรสี่ดาวโผล่มายังวะ
สี่ดาวเหรอ
อืม
เออยังใช่ไหม
ยังนะ
พี่คิดว่าพี่เปิดครบสิบครั้งพี่จะได้การันตีสี่ดาว
<laughs> ครบร้อยครั้งการันตีอะ
อย่ามาพูดบ้าๆกับ้เกม
ไอ
จึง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 กลัวชิบหาย
นี้นะ
เห็นหลังอาเชอร์แล้วช็อตนะกลัวชิบหาย
<chuckles> หวาดระแวง
หัวใจฉันตับฉัน
<chuckles> นี
เอ้ย่มันต้องไปสิวะเฮ้ย
ไง เฮ้ย Saber เอาไม่ช็อตแล้ว
อ๋อ
เฮ้ย Satoshi
ซาโตชิ อ้าว
<chuckles>
อ้าวเดี๋ยวนี้มันกดเพชรสามเม็ดไม่ได้เหรอ
หมดแล้วเหรอ
ก็กดได้นี่อ๋อมันต้องออกมากดใหม่นะ
ได้
เริ่มกินกัดกินเข้ามาในเพชรแล้ว
<chuckles> ที่เริ่มเริ่มแล้ว
ยังไม่มีซับบัตเลยโผล่มาหน่อย
เริ่มเริ่มมาเริ่มเริ่มมาครบแล้วดาบอะสองเล่มแล้ว
ใช่
จึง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  จริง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  Berserker อย่าไปล่อ
Berserk เฮ้ยไอ้ช้างกระทืบลง ดีเกเตอร์ช้างกระทืบลงของเราไงล่ะ
ในเอกตาลิงไง
เอ้ย
เฮ้ย
กูอย่างชอบเลยใน Fate ไอ้เนี่ยไอ้ต้องลิงก์ช้างกระทืบลงอย่างมมัน
ตัวสามดาวที่โคตรโกง
เฮ้ย assassin
ใช่เฮ้ยเฮ้ย
นะพิน
อ่าไม่ได้ลุ้นอะไรเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ไป เฮ้ย
นี่ไง
จึงจึง จึงจึงจึงโอ้ตี
แล้วก็ วิ่ง เฮ้ยใบใหม่
ใหม่เออไม่ใหม่มั้ง
ใหม่อ้าวไม่ใหม่เอาทำไมกูขึ้นกูได้มันใหม่วะ
ไม่ มึงดูยังไง เออ
เฮ้ยโอ้
กี่ใบแล้ววะเนี่ยสามสี่ใบแล้วป่ะอันเนี้ย
เออเห็นบ่อยๆ เฮ้ย
เฮ้ย
อืม
เฮ้ยเทมฮกวิถีไม่ใช่ละ
โอ้ <laughs>
<laughs> ไอ้ นักปั้นนักหุ่นเชิดหุ่นเชิด
ไอ้หุ่นเชิด
<laughs> ชื่ออะไรวะไอ้ภาคแรกๆอะ ไอ้หุ่นเชิดของแสงอุตสาหะ
คาโซเลีย
เออ
ไอ้ดีมาก็
เขามาเป็นอาณาเธอร์เป็นสักคนสร้างโกเลมแทนไงอะไรประมาณนี้
เออ
ไอ
เอาวะแขนกล
้ แข่งคุณคนแปดธาตุ
แขนกลคนแปรธาตุ
เฮ้ยกูว่าแล้ว
โอ้โห ซี จี ไอเอาเฟดอโพกิฟ้าเนี่ยไอสองคนนี้ทำได้
อืมเต้าหู้เหรอ่ะ
ไม่ใช่เต้าหู้ดิเว้ย
เต้าหู้อยู่ไหน
อย่านะ
เต้าหู้เต้าหู้หาย
อย่าอย่าโอ้
เอ้ ยไม่ช็อตไม่ช็อตเอ้ยโรบินฮูด
โรบินฮูดเว้ย
ไง
กูเห็นอาเชอร์แล้วกูกลัว
หวานระแวง
เอ้ยเอ้ย มีกระตุกที่โอ้โห
ซี
เอ้ย
ช็อต
เฮ้ย
อ้าปลดแล้วแน่เลย
เฮ้ยอีกใบแล้ว
สี่ใบหรือห้าใบแล้ว
เฮ้ยไปแล้ว
หมดแล้ว
มาหลายใบเหลือเกินเฮ้ยนี่ไง
อื มอ่ะ
เฮ้ย
แคตเตอร์ แคตเตอร์ถือมีดอีกแล้ววะ
ถือวีดอีกแล้ว
พอลูบู
ไอ้เหี้ยชนเผ่าเอดูบาบู
ไม่ใช่ละชนเผ่าอินเดียนแดง
อินเดีย เฮ้ย นี่ไง
เฮ้ย เฮ้ย Berserker
เฮ้ยเบอร์เซิร์ก
อืมฉันหวาดกลัว
เฮ้ยลูบู
ลิโป้ โป้
ลูบู
เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยอ่ะ caster อีกแล้ว
แกเตอร์เฮ้ยทำไมวันนี้มันแกเตอร์มันมาบ่อยจังอะ
เออปกติเจอแต่
นั่นน่ะดิ
assassin ทำไมตู้ assassin เจอ caster วะ กลัวแพ้ทางเหรอ ให้ caster มา
ไอ้ทาง
โอ้ยเพชรตองหนึ่งว่ะมันต้องมีอะไรดีๆเกิดขึ้นเปิดทีละเม็ด
ได้
เฮ้ยโอ้ โอ้ โอ้
เออ โอ้นานมาก
เฮ้ย
ไงโอ้สามเส้น
เฮ้ย อ้าว
เฮ้ยเซเบอร์
เฮ้ย โอ้
ไอ้
โห
ไอ้เฮ้ยนี่มัน
ไป
อนาเธอร์ไป
นี่กูเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยโอ้พี่เอก live stream
เฮ้ยตัวฉันอีกคนนึง
โอ้โห
ไม่มาแล้ว
มึงไงอันนี้ในมึงเวอร์ชันสอง
กูไปหลายเวอร์ชันจังเลยพี่ เอ้ย
อืม
บัตรชวิง
เฮ้ยเดี๋ยวเปิดบ้างดีกว่าเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 เฮ้
assassin เออไป
ไม่
ยเฮ้ย
เดี๋ยวสมัครใหม่แล้วกูเปิดมั่งเว้ย
เชียว
เอาเลยเพื่อนไม่เอา โอ้
โอ้โหเส้นเดียว ปลดแล้วล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้ว
ปลดแล้วล่ะ
ปลดแน่ๆไอ้
มันต้องปลดแล้วล่ะ
ขนาดนี้แล้วปลดแน่นอน
มึงมาอีกใบนี่กูช็อกนะ
รถม้ามาแล้ว
คือ ออกมา
อิสกันดาออกมาแล้วใช่ไหม
จี
มาอิสกันดา
เย็นดาวโห
เฮ้ย
โอ้ไม่ใช่เต้าหู้ เต้าหู้ไม่ออกเลยเตอร์อะไรกัน
เฮ้ย
เออ
มีมี
ไม่ใช่
อ่า อยากเห็นวงรุ้งไงกูจำได้ตั้งแต่เปิดเฟซมาเคยเห็นวงรุ้งแค่ครั้งเดียวเอง
ไม่ใช่คน
ผมเคยเห็นสองครั้ง ที่เหลือเป็นบนทองล้วนเลย
อ่าพี่มันก็สามสิบเก้าสิบแล้วนะ
ไม่ไงมันยังไม่ครบไอ้นี่ไง สิบครั้ง เมื่อไหร่จะใกล้จะครบสิบครั้งยังเนี่ย
พี่พี่เป็ดมันไม่มีการันตีไม่ใช่เหรอถ้าเปิดทีละอันอะ
มีมีเหมือนกันนี่
มีด้วยเหรอ
มี
สองอัน
จากทิ้ง
แลนเซอร์
หลุดเลนนี่ฮาเลยนะ
เฮ้ยโอ้
ไม่ใช่ Unlimited Blade Work ไว้
ใช่ไม่ใช่
อดทนไว้
อ่า
นี่เรา
อีก
เกลือคนมานาน
เรามาทำอะไรดีวะ
<laughs>
นั่งรูปเขาเลย
สู้เขา ไง
เฮ้ยไรเดอ
เฮ้ยเรเดอร์
ไรเดอร์
โอ้
อย่าช็อตเป็นพอ
อย่าช็อตไปพอ
ขอจะเป็น assassin ช็อตได้ไหม
เอาไปเลยดูแจ็ค
ว้า
<laughs>
มีน้องกามาแล้วอย่า อย่ามาโรเลย
อย่ามี อือ อ้าว
อ้าว ไม่ก็
ไอโฟน่ารัก
โอ้ อยากได้เมอร์ลิน
จึงอ่ะ โอ้
อยากได้เมอร์ลินมาประดับประดับคลัง
สำเนาถูกต้องตัวหน้าตู้ใช่ไหม
ไอ้ตัวหน้าตู้กันแล้วพี่
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าจบแล้ว
อืม เอ้ย
เฮ้ยทำไมมันสวยจังวะ
ใหม่บัวใหม่เออ
เอ้ยอย่างไรก็ได้ซีอีมาเยอะแยะพี่
คิดในแง่ดีใช่ไหม
ยังไม่มีเต้าหู้
เออจะได้แค่นี้
มึงอย่าพูดถึงมัน
เออแต่ว่า
โอ้
เออ
ฮ่า
แบกข้าวมาอีกแล้ว
แบกไว้เยอะ
เดอะแบกเดอะแบก
เดอะแบก ไอ
เฮ้ย
เซเมอร์ทัตตุชิ
โอ้โห <laughs> มันไม่ใช่ซาโตชิไม่ใช่เหรอที่มันภาคแรกเจนแรกมันชื่ออะไรนะ
เออเพื่อนมัน มันชื่ออะไรสักอย่างจำหน้ามันได้หน้าแม่งเหมือนมากเลยที่มากับตัวหินนะ
ซาโตชินี่มันพระเอกไม่ใช่เหรอวะ
เออเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
แอสซินว่ะ
เอนเตอร์เทน
เฮ้ยอ้าไม่
อ่ะฮือไอตัวนี้แล้วเหรอ
ไอ้นี่อีกแล้ว
เอออีกแล้ว
ไอ้ที่สามรอบแล้วที่กูเห็นน่ะ ไอ้เหี้ย ไอ้ยังไม่หมดเออไอ้ เดียว เอ้ยเดียวถึงจะเป็นเวิร์ก
นี่คือสารของคนเกลือยังไง
อ่า
สื่อสารคนเกลือใช่ไหม ไม่ใช่สุสาน
นี่ไงมาเป็น
ภาษาข้าวแล้ว
คนโง่แต่เป็นสุสานคนเกลือ
สารเลย นี่มาเป็นสารเลยเนี่ย
<laughs>
มาเป็นสารเลยเนี่ย เฮ้ย
พี่เราอวยพร
เดลัด
แอตตาซินดิ
เตอร์ส่งกำลังส่งกำลังใจไป
ส่งฮอนคูไปใช่ไหม
ส่งให้ คู่ไป
Oh my god
โอ้โห
you kidding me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  หมด
ดี
ความหวังนั่งน้ำตาริน
เฮ้ย ตรงเลทตรงเลท
ข้าวปลาไม่กิน นั่งกินกันแต่เหล้าขาว
ทุเรียน
เฮ้ย
เออ
อาเชอร์อีกแล้วเหรอ
ไง
สำเนาถูกต้องไหมยูดีเอล
เอาไม่ใช่ ทำไมมันดูกระตุกกระตุก
คิดไปเองไปคิดไปเอง เอ้ยยังไม่ได้ดูเอฟเฟกต์การ์ดไปนี้เลย
ไม่ไม่หมายถึงไลฟ์ที่ผมดูมันกระตุกเฉย
ไลท์กระตุกเหรอ
ๆผมดูผมกระตุกสงสัยเน็ตผมไม่ค่อยดีช่วงนี้
อาจจะเน็ตกูก็ได้ใครไม่รู้
ไอ
ไม่ไม่ไม่ผมไม่เข้าตัวอะ
กูกระตุกแสดงว่าเน็ตกูเริ่มไปแล้วฝนจะตกปะเนี่ย
อะไร
ไอ้รูบู
คอแห้งเลยแดกน้ำ
ข่อยแห้ง เกลือเยอะไป
มันเค็มซะเหลือเกิน้
ไอ
อ่ะเจออีกแล้ว
เฮ้ยแก้ว นาตู
นี่ไง
ไอ้
ไปให้สุดแล้วหยุดที่ศูนย์เพชรใช่ไหม โอ้ สีอะไรวะเนี่ย
โอ้
ลืม
ใหม่ปะ
เหมือนเคยได้แล้วนะ
เอาได้แล้ว
ใช่เคยได้แล้ว
มัน ไง
เฮ้ย
เฮ้ยเบอร์เซิร์กว่ะ
เฮ้ยมามา
เอาลูโบ
ลูบู
ลูเบียว
เฮ้ยโอ้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยมาไอ้ตัดมาเถย
มา
มา
มาเอ้าเอ้า
อ้าว ไม่
เอ้า
ไม่
เฮ้ย
ไม่ ไม่
ไอ้เหี้ย
มันไม่จริงใช่ไหมไปมันไม่จริงใช่ไหม
เฮ้ย อะไรกันนี่ ไอ้เหี้ย
มันไม่จริงใช่ไหมไปกูฝันไปใช่ไหม
โอ้ แม่งมาตอนสามสิบเมตรสุดท้ายได้อย่างเหี้ยเลย โอ้โคตรทำร้ายจิตใจอุตส่าห์ลุงมาสัตว์
กูฝันไปใช่ไหมไป
ไอ้สัตว์ไอ
กูฝันไปใช่ไหม
ฝันร้ายเลยนะพี่เนี่ย
俺はアーチャー、
มาแล้วท่านไออุรุกวน
ナポレオン。可能性の男、
คนภาคคนเดียวกันเลยเนี่ย
虹を放つ男。
ไม่
勝利をもたらすためにやってきた。
ไม่
ไดแมนเลย
ไม่จริง
วันนี้พี่ทำไมวันนี้พี่มาในอาร์เชอร์วะดวงอาร์เชอร์หมดเลย
ไม่จริงใช่ไหมไปมันไม่จริงใช่ไหม
สี่ดาวอาร์เชอร์ เออเอ้ยยังเหลืออยู่
มันก็ต้อง นั่นแหละ ไปให้สุดแล้วหยุดที่ศูนย์น่ะ นั่นแหละคือคติของเราไป
สูงสนิทเลยใช่ไหม เฮ้ย โอ
อ่า
้
My God นี่ไง
เอาเตอร์ เตอร์หาย
อืม
เออเตอร์แตกไปแล้ว
ลุง ลุงครั้งที่สองของกูก็เจ็บปวดขนาดนี้เลยเหรอ
ไอ้ไรเดอร์
อ่า ที่ผ่านมาฉันแค่ฝันไป
จี ส พีเตอร์หายไปเลย เตอร์กลับมาก่อนเพื่อน
อ่าลุง ลุง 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 แล้วทำไมมันไม่โหลดอะไรเลยวะ
นั่นน่ะดิ
น่าจะ
หลังๆวันนี้เล่นมามันไม่โหลดเลย
เนี่ย
เอ้ยเตอร์ไปไหนมาเพื่อน
มา ฮะมาเก็บศพครับ
<laughs> ลุง
ตอนตอนต้นคลิปบอกอะไรนะเออมาปนเหรียญ
นี่ค่ะโผล่มาจริงๆเลยไปละ
เอ้ยทักไม่ได้เลยเอ้ย
นี่แหละ ไป
เฮ้ย
ไปมาร์คที
กูมักที
มึงปนเหรียญ
ทัก ทักไม่ได้เลยไม่โผล่ไปเลย
อ่า
ไอ้โอ้
เต้าหู้ส่งท้ายกูเหรอ
เฮ้ยเต้าหู้มาแล้วเตอร์เต้าหู้
เออ เอามาแล้ว
มาส่งท้ายกูเหรอ
ต้องมีสักต้องมีสักครั้งในคลิปมาเต้าหู้เนี่ย ต้องมีสักใบ
อ้า
เอี้ย
เฮ้ยซีอีนูโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย ของดี
โอ้
อ่า
ย
คุณได้ครั้งแรกเลย
เฮ้ยพี่ก็ได้ห้าดาว
ไอสัตว์เอ้
ที่เป็นซี อี
ย